โอ้รถไฟมาพอดี เนาะคนกับมาไต่แมงกอก ครับผม นะครับที่ไหนสักแห่งนะครับของอำเภอกุมภาวาปีละพี่น้อง เออคนก็หลายหลายครับ เริ่มลังไหลเข้ามาแล้วมื้อนี้มื้อคืนบ่ได้มาครับ มันออกเด็กว่าซั่นว่าเอา มันออกเด็กครับพี่น้องที่ไหนสักแห่งนี่แหละ มารอลุ้นกันครับเด็กๆสิเป็นจังได เอาเอามาแล้ว เออพี่กัดกัดบ่ฮู้ครับพี่น้องหมุนป่าหมุนดงมา พากันนั่งถ่าเลยพี่น้องนี่มันบ่ทันออกครับ มันบ่ทันออกเพิ่นก็นั่งถ่าครับเพิ่นว่าออกดึกๆว่าซั่น แต่ว่าก็พุ่นนะครับมีคนไต่อยู่ครับพุ่นน่ะ มีผู้ไต่ก็ไต่ไปผู้นั่งถ่าก็ถ่าไปว่าซั่น ข้างทางรถไฟเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง โอ้นี่เด้อตัวนึงงานข้างทางรถไฟไต่งมๆมาพอดี ใช่ล่ะ นี่ครับ มามามา นี่เอา กำลังเริ่มออกครับพี่น้องสามทุ่มนะฮะเวลาสามทุ่มนะครับ กำลังเริ่มได้แล้วนะครับนี่ครับได้เป็นสิบแล้ว กำลังสิเริ่มปฏิบัติการหานะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยก่อนสิไปกินน้ำก่อนครับ สิกลับไปรถก่อนเออเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนจากสี่หาทุ่มพอน้องมันน่าจะออกอยู่ครับพี่น้องมันนี้ลุ้นกันครับ เกิดยังเกินพี่น้อง มีผู้ประสบภัยครับ <laughs> ไถ่แม่งกวัก <laughs> แม่งก็ไปเอียงเลยเถียงกันละวันนี้ ลงไปยังไดน้อบัดตัวนี้ ปลาตัวเอา
มาแนวใส่
อะไรแนวใส่เต็มนี่สิจังสิกลับครับผมเต็มนี่ละ <laughs> เอามันลงจังไดละบัดตัวนี้
ก็ยังว่าน่ะโอ้ย
ไว้ มาจังไดเอามันจอดอยู่ปุ่นบ่ตะเก่า
เออจะกี่
อยู่น้ำกันปุ่นนี่แหละเนาะ
กันบุญละ
เพิ่นลงมาหยังพี่บัด <laughs> เอา เดี๋ยวสิได้ซอยผู้ประสบภัยก่อนเด้อพี่น้องเอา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 พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องมึงดู
ระวัง ระวังอันอันอันล้อรถรถติดครับพี่น้อง
อันรถติด เออ
ไม่เพิ่นกับมาเบิ่งคือกันได้นี่
เออเห็นบ่
เอานี่ได้อีกตัวหนึงครับพี่น้องเออ
เออ
ได้เอาบกจกมาขุด <laughs> พูดนะบุญก็ได้อีกตัวหนึงเอา
นั่น
เออไต่น้ำไต่ออมแอมน้ำรถได้พี่น้องตอนนี้
เออบ่ได้ไปหม่องอื่นเลย
เอา ฮะ เออ นี่แหละครับ เบิ่งเอาพี่น้อง แมงกอกกับพ่อก็เริ่มก็เริ่มสิออกแล้วดิ
อืม เริ่มจะออกแล้วแม่กวากเริ่มจะออกแล้ว
เออ <laughs> แต่ว่านั่นนั่นก็ได้อีกแล้วนั่น
นั่น
เอา
ก้นเอาไว้เนี่ย
เอาแมงกอกมาเรื่อยๆพี่น้องแมงกอกมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวล่ะ
ขึ้นจากดิน
เอา แม่กวากก็ขึ้นจากดินนี่ละขุด
เออเอา เอา เริ่มมาแล้วพี่น้องเออเพิ่นเอารถขึ้นซอยเพิ่นก่อนครับ อืมบ่ท่านได้อันอันเก็บเป็นกิจลักษณะนั่นนั่นนั่นพี่น้องตบเอาแล้วพี่น้องพี่น้องซะละ
นี่เด็ด เนี่ยเดี๋ยวลง
นั่นได้อีกแล้วครับ
ลูกบ่
เอา
เอ้ยเนี่ยเห็นบ่
ไต่อ้อมรถอยู่นี่ล่ะนี่เออมันเห็นไฟหลายครับพี่น้องมันมันเห็นไฟหลายครับ
เออแม่นแม่น
เออมันเริ่มมา
เพิ่นก็มีไฟเด้แทนที่สิติดไฟเพิ่นนั่นเพิ่นมีไฟอยู่
นี่ครับ เออ เริ่มเริ่มได้แล้วพี่น้องนี่เพิ่น
อืมเพิ่นมีไฟจับมันออกอืม
แมงกอกก็กำลังออก แมงกอกกำลังออกครับแต่ว่า
นี่นี่นี่เห็นเห็นบ่นั่น
นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเอานั่นนั่นเอา
นั่น
เอา
พี่น้องขวดไหนบ่บ่
เออเอา เอาขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ดับรถไปเอากุญแจน้ำเพิ่นไว้ โอ้ยพุ่นนะครับ มื้อนี้บ่ได้ใต้แมงกอกดอกเข้าพุ่นนะทราบลาบอยู่พี่น้องมาซอยกันครับเอาไปแล้วขึ้นไปแล้วเอา เดี๋ยวไปรุ่นใต้แมงกอกต่อครับพี่น้องบัดเดี๋ยวนี้ไป
ทางไหนน้อนี่น้อ
ปาดเบิ่งพี่น้องเพิ่นไปเอาอยู่ไสมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เอาอยู่ไสอยู่นี่บ่
ปาดโถ่
อยู่ที่นี่บ่
พุ่นเนี่ย
ผู้ข่อยลงไปซื่อ
ปาดพี่น้องเพิ่นเพิ่นแย่งเอาของสั่นเลย เพิ่นแย่งเอาพี่น้อง แย่งให้มันบินมา อุ้ยนี่เทคนิคเทคนิคไหมพี่น้องเทคนิคไหม มาเริ่มมาแล้วครับพี่น้องทยอยทยอยมาหลังจากที่เฮาอยู่รถซอยกันครับ ตอนนี้ก็เลยมานั่งพักก่อนเพอเมื่อยครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ รถคันเมื่อกี้นี่ครับอยู่มาเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาจังสิลงไปไหมครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว เก็บไปเรื่อยๆครับวันนี้เก็บไปเรื่อยๆแม่นบ่นี่อุ้ยตัวงามๆครับ ตัวเมียครับตัวเมียมาอีกแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อเบิ่งกันครับ นี่ครับผม แต่ว่าจะเป็นตัวผู้ นี่ครับ สูตรย่างไฟครับ เฮ็ดตามเมื่อกี้นี่เพิ่นยืนอยู่ซื่อๆมันสิมาคือเพิ่นบ่ <laughs> เอา ได้ยินเสียงมามาแล้ว บินบินมาแล้วครับพี่น้องนั่นตัวหนึ่งกำลังมากำลังออกมา ออกมาแม่ นี่นี่นี่กำลังออกมาพี่น้องนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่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  <laughs> มาอีดีมาอีดี เอา ใส่วิธีการแย่งไฟเอา เอา ได้อยู่ นี่ครับตอนตัวผู้ โอ้นั่นนั่นนั่นบินมาอีกแล้วนี่นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้จับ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 นี่นะครับจับกางเกงเลยนี่ครับผม มาอีดีมาอีดี ยืนซื่อๆได้นี่ยืนซื่อๆยืนซื่อๆครับผม เอา นี่ได้ไหมอีกครับผม เห็นบ่ล่ะ เอ๊ะสามดอกข้าวเดียว ยืนอยู่ซื่อๆไหม ตัวนี้มันเกียกขี้ดินนี่อย่างอยู่นี่ครับพี่น้องเอาดินแนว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 อยู่ โอ้ยมาเห็นนี่อย่างนอนนี่นอนอาบแดดติ โอ้ยเอาขึ้นมาอีหละ โอ้ยคนน่ะมดออกหลอกครับพี่น้อง เอาเพิ่งจะขึ้นมาคือไดบุ นี่ครับ พี่น่ะทางนี้ทีมงานเฮาก็ได้หลายเด้พี่น้องทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาหมดนี่บ่าวอาทิตย์น้ำน้ำดวงครับพี่ตัวนึงเอาเอาจับแม่
แม่เก็บเลยเก็บเลย
บ่เจ็บเลย
เอาแม่เอา
โอ้ย พี่น้องโอ้ เพิ่นได้หลายเพิ่นเล่นตัวได้พี่น้องหมดนี่ เพิ่นลงมาได้หลายครับพี่น้องเพิ่นเล่นตัว เอา นี่ได้หลายเติบแล้ว เกือบสิครึ่งขวดโคกเลยเด้อนั่น เออนะครับมานำกันครับสองคน เอา เริ่มบอกแล้วพี่น้องเริ่มบอกแล้วครับผม เริ่มบอกแล้วเริ่มบอกแล้ว นี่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  มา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  มาไต่งูมาพี่น้อง เอา มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแมงกอกครับพี่น้องแมงกอก เสือ มาสามสี่เลย โอ้เสือ โอ้ บินมาบินมาจับจับจับ อึ๊บ บินมาครับพี่น้อง นี่ครับ บินมาเรื่อยๆบินมาเรื่อยๆ ตัวนี้ครับ นี่ครับผม บินมาบินมาสวงบิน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 มาบินมา ตัวผู้ นี่ตัวนี้ มาเรื่อยครับพี่น้องอุ้ย อุ้ยบันมามาเป็นมูครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ตัวนี้ กำลังหมุนออกมา อุ้ยโอ้บินไม่แล้วบินไม่แล้วบินไม่แล้ว นี่ครับ กำลังเกาะ นี่นี่นี่ บินไม่แล้ว โอ้ นี่ครับผม เออเออกัดมือ โอ้ โอ้ โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องได้หลายอยู่ คุณนั่นตัวนี้ บินอยู่ครับพี่น้อง ขอไปเอาได้ป่ะล่ะ ตัวผู้ นี่ครับ นี่ โอ้ เออ โอ้ โอ้โอ้มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอย่าลงไปอย่าลงไปออกมาเมีย โอ้ได้แล้วบัดนี้ อุ้ย นี่ พี่น้อง บินมาเมื่อกี้นี่ โอ้ เมื่อย เห็นไหมเราท่านนี่ ได้ยินแต่เสียง อะไร โอ้ย ฝนเคยตกเพราะฝนพี่น้อง เฮ้ยไปใส่ละ เฮ้ย นี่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  นี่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  เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม บ่ได้จกตาเด้พี่น้อง ของแท้ครับพี่น้องของแท้ อุ้ย โอ้ย หมดแล้วแท้ เฮ้ยละ เอ้า ไปใส่ละพี่น้อง อุ้ย หายากเลย เอ้า เอ้าคุณคุณตัวนี้ เอาเอาเอาพี่ก่อน นี่ครับ ต้มกี้ไปใส่ละ หาพ่อ ลุ้นกันต่อพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ตัวนึง อุ้ยออกดีนี่บอกมันออกเนี่ยมันออกนะ นี่ครับอู้ตัวบักไงเลยหวานแมงดา ปาดตัวโอ้โหคนแก่มันอุ้ยพี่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 บินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว โอ้ นี่แหละเนี่ยมันออกพี่น้อง นี่ตัวนึง โอ้ นี่แหละครับ โอ้ นี่ตัวนึง โอ้ นี่ครับ นี่ไม่เยอะ โอ้ อุ้ยหมดขี้เข็บ ขี้เข็บด้วยพี่น้องอ่ะ อุ้ยปุ่นตัวนึงได้งุ่มๆอยู่ปุ่นอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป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  อู้กำลังออกพี่น้องเด็กๆมาแต่ว่าหอนแห้งมึงเฮียมือคน อุ้ยหอนกับคนเนี่ย โอ้ย พักยกก่อนพักยกก่อนเมื่อย โอ้ กำลังสิแกล้งเกิด กำลังสิแกล้งเกิดปรากฏว่าฝนตกครับพี่น้องฝนตก ฝนมาครับ ห้องหึมหึมมา นี่ครับฝนกำลังลิ้นมากครับพี่น้อง โอ้ยพูดนะครับเหลี่ยมภาพภาพมา เอาต้องได้ถอนสมอก่อนพี่น้องปะ แม่งก่อกำลังออกกำลังบินมานะครับแต่ว่าก็พ่อได้อยู่ เออ เออใครเนี่ยอยู่มื้อนี้ได้หลายเติบ <laughs> ได้หลายเติบอยู่ครับผมเอาเจอกันใหม่คลิปหน้า เออบ่ท่านถือหมองโพโพจักเทียครับพี่น้อง ฝนตกก่อนครับผมเอา จบคลิปครับกลับบ้านฝนลงมาแล้วครับผมพุ่นน่ะฝ่าแหมเว้ยไปก่อนเด้อพุ่นน่ะ ฝนตกฝนตกครับ ใส่แมงกอกกับบ่ประสบผลสำเร็จดอก บุญมีแต่กำบัง <laughs> อ่ะ กำลังเดินทางกลับครับ